ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทางช่องสอนใช้ง่ายจริงนะครับวันนี้จะมาแนะนำเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการปิดการใช้งานอัปเดตแอปอัตโนมัติบน Android TV นะครับหลายท่านก็อาจจะใช้งานบางทีแอปอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าในการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตก็จะมีการอัปเดต แอปอัตโนมัติอยู่เบื้องหลังนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับหรือเป็นทาง Google Play นะครับแล้วก็ ให้ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับเลื่อนไปตำแหน่งที่เป็นวงกลมนะครับหรือว่าที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับที่สมัครใช้งานก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการจัดการ แอปและเกมนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปนะครับการจัดการแอปและเกมก็จะมีอีก1 choice นะครับ2ก็คือในการตั้งค่านะครับการตั้งค่าอยู่บรรทัดด้านล่างนะครับเห็นไหมครับจะมีการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีเป็นติ๊กอยู่นะครับ ให้เรามาติ๊กเป็นตำแหน่งที่ อย่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับเพราะว่าในการอัปเดตอัตโนมัติเนี่ยบางทีแอปอาจจะใช้งานไม่ได้หรือไม่รองรับในการใช้งานของ Android ในทีวีเวอร์ชันนั้นๆนะครับก็ให้เราปิดนะครับ 2 ก็คือเป็นการจัดการแอปนะครับการจัดการแอปเนี่ยในกรณีที่เราต้องการอัปเดตเองนะครับว่าเราต้องการอัปเดตแอปไหนนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนไปหาตำแหน่งแอปที่เราต้องการแล้วก็ให้ทำการกดอัปเดตนะครับอันนี้จะ ต้องการที่จะอัปเดตเองนะครับไม่ได้เป็นในการอัปเดตอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะใช้ไม่ว่าจะเป็นFacebook Watch นะครับรวมไปถึง trueid หรือเป็น YouTube นะครับบางครั้ง ในกรณีที่ Android อาจจะเป็นทีวีเวอร์ชัน8 หรือเป็น 7 นะครับบางทีถ้า มีการอัปเดตอัตโนมัตินะครับก็จะมีปัญหา เกี่ยวกับการใช้งาน แอปนั้นๆได้นะครับก็เลยหยิบเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับก็ขอบคุณทางสมาชิกนะครับที่คอมเมนต์และสอบถามกันเข้ามานะครับในการ ปิดในการอัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นแรงใจและติดตามทางช่องสอนใช้ง่ายจริงนะครับทุกคลิปนะครับรวมไปถึงทางทุกคอมเมนต์ขอบคุณอย่างมากมายนะครับคลิปดีมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับในการติดตามในคลิปดีๆครั้งต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขในการใช้งานนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ